แล้วก็ thaitradefair.com นะแล้วก็ thaitrade.com mobile ก็ mobile app ก็อย่างที่เรา DITP Connect ที่เราสามารถติดตั้งเข้าไปได้นะคะมี call 1169 ถ้ามีปัญหาอะไรท่านก็โทรได้ 1169 นะคะในเรื่องสอบถามเรื่องข้อมูลเรื่องการส่งออกเรื่องการนำเข้า เรื่องสินค้านี้มีขั้นตอนการส่งออกอย่างไรอย่างเงี้ยนะคะสามารถ สอบถามได้นะคะแล้วก็มีสำนักงานอยู่นะในภูมิภาคทั่วโลกนะแล้วมีศูนย์บริการส่งออกแบบเบ็ดเสร็จซึ่งวันนี้ที่ได้จัด งานสัมมนานะให้พวกเราได้รู้ ก็ศูนย์ส่งออกแบบเบ็ดเสร็จเนี่ยก็มีสำนักงานอยู่ที่รัชดาซึ่งท่านเนี่ยมันเหมือนว่า one stop service ที่ท่านสามารถที่จะมาให้คำปรึกษาหรือออกใบอนุญาต หรือจดทะเบียนในที่เดียวกันได้เราเรียกว่า one stop service ซึ่งมี 17 หน่วยงานอยู่ที่นั่น เช่นเริ่มต้นการทำธุรกิจคุณต้องจดทะเบียนก่อนก็ไปที่นั่นในจุดเดียวนะฮะ หรือว่าจะ ขอใบอนุญาตก็ไปกรมค้าต่างประเทศนะคะ ต่างๆอยู่ในนั้นหมดเลยนะคะที่ตรงรัชดาศูนย์ส่งออกแบบเบ็ดเสร็จ นี่เว็บไซต์นะคะก็สามารถเปิดเว็บไซต์กรมเนี่ยมันจะมีเรื่องข้อมูลต่างๆเรื่องงานแฟร์ด้วยนะคะว่ากรมไปจัดงานแฟร์ต่างประเทศเนี่ยมีประเทศไหนบ้าง นะคะจัดเมื่อไหร่ นะย้อนไปกี่ปีด้วยนะคะ แล้วท่านถ้าท่านเป็นสมาชิกกรมแล้วท่านสามารถที่จะสมัครได้สมัคร มาเข้าร่วมงานแต่ต้องเป็นสมาชิกกรมก่อนถึงจะเข้าร่วมงานได้นะไปออกงานแฟร์เลย นะคะไทยเทรดแฟร์นะคะ อยากจะประชาสัมพันธ์นิดนึงอะค่ะคือณตอนนี้เนี่ย วันนี้มีเรื่องของสัมมนา OSEC ใช่ไหมฮะวันที่2มีเรื่องของ AEC ซึ่งเป็นหัวข้อที่ดีมากนะคะเดี๋ยวขอรายละเอียดได้วันที่2กรกฎาคมจัดที่เซ็นทรานะคะ เป็นการสัมมนาซึ่งช่วงเช้าสัมมนาช่วงบ่ายเนี่ยเราจะทำ matching ระหว่าง ตัวแทนผู้แทนการค้าของไทยเนี่ยค่ะ5รายใหญ่ๆซึ่งมาซื้อสินค้าของไทยนะตอนนี้เข้าใจว่าน่าจะเต็มแล้วแต่ว่าเราสามารถเข้าไปสัมมนาไปฟังได้ ถ้าทุกท่านสนใจเข้าไปเลยนะคะเพราะว่ามีบริษัทใหญ่ๆอยู่5บริษัทก็คือตลาดลาว .com นะคะ แล้วก็มี5รายอะค่ะเดี๋ยวในนั้นจะมีบอกนะคะ ก็น่าสนใจนะคะดูว่าเขาแมทชิ่งกันยังไงเขาซื้ออะไร จากเราตอนนี้รู้สึกจะมีคนลง ประมาณ 60-70 70 รายแล้วนะคะกับตลาด5